สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่มากับโจทย์เรื่องไฟฟ้าสถิตครับ อย่าเพิ่งเบนหน้าหนีเนาะ หลายๆคนพอพูดถึงเรื่องถึงเรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ยก็จะไม่อยากทำเลย เพราะว่ามองว่ายากบ้าง มองว่าถึกบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามองลึกลงไปในเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ มันก็จะมีหัวข้อย่อยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เอามาทำให้ดูในวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ เพราะว่าเก็บคะแนนได้ไม่ยากถ้าเราเข้าใจหลักการจริงๆนะครับ ดังนั้นเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าข้อนี้เราควรจะทำยังไงกันนะครับ เริ่มต้นเลยเรามาอ่านโจทย์กันก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าตัวเก็บประจุขนาด สอง ไมโครฟารัดต่อกับแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ และรอจนประจุเต็มนะครับ อย่างนี้น่าจะพอมองออกแล้วว่าเป็นเรื่องของตัวเก็บประจุถูกปะต่อมาเขาบอกว่ามีอีกตัวนึงนะครับ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยก็คือตัวเก็บประจุขนาด ห้า ไมโครฟารัดเนี่ยต่อกับแบตเตอรี่ขนาด สิบห้า โวลต์ และรอจนประจุเต็มเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ สอง ไมโครฟารัดประจุเต็ม ห้า ไมโครฟารัดประจุเต็มนะครับ หลังจากนั้นถอดแบตเตอรี่ออกและนำตัวเก็บทั้งประจุทั้งสองเนี่ยมาต่อกันให้ครบวงจรเป็นเหตุการณ์ที่สามนะครับ จงหาว่าผลต่างของประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวมีค่าประมาณเท่าไหร่ ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งครับ โอเคไหม ดังนั้นเราต้องไล่เหตุการณ์ดีๆ มันมีสามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับ เหตุการณ์แรกคือตัวเก็บประจุขนาด สอง ไมโครฟารัดนะครับ เหตุการณ์ที่สองคือ ห้า ไมโครฟารัด และสุดท้ายเอาทั้งสองตัวมาต่อกัน ดังนั้นพี่เริ่มมองที่ สอง ไมโครฟารัดก่อนเลยแล้วกันครับ ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ เริ่มต้นครับที่ สอง ไมโครฟารัด สิ่งที่เราจะหาสิ่งแรกก็คือเขาบอกว่าประจุเต็มถูกป่ะ เราก็ต้องหาให้เจอครับว่าประจุเต็มมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประจุกับตัวเก็บประจุก็คือ Q เท่ากับ ซี วี นั่นเอง Q คือประจุที่อยู่ในตัวเก็บประจุ สอง ไมโครฟารัดนะครับ C คือค่าของตัวเก็บประจุ และสุดท้าย V คือความต่างศักย์ไฟฟ้านั่นเองถูกป่ะ เราก็เลยจะได้ว่า Q นะครับจะมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สิบ กำลังลบหก แล้วก็คูณกับ สิบสองซึ่งจะได้ว่าค่าของประจุในตัวเก็บประจุ สอง ไมโครฟารัดเนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ไมโครคูลอม โอเคไหมพี่เขียนให้ชัดเจนก็คือห้อยสองไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จบเหตุการณ์ที่หนึ่งเนาะ เหตุการณ์ต่อมาครับ คือเราไปมองที่ ห้า ไมโครฟารัดกันบ้าง นะครับ ซึ่งจะได้ว่า คิว ห้า ก็จะเท่ากับ ซี วี เช่นเดิม ถูกปะเราก็เลยจะได้ว่าเป็น ห้า คูณ สิบ กำลังลบหก แต่คราวนี้ไปต่อกับแบตเตอรี่ขนาด สิบห้า โวลต์เนาะ ก็ต้องคูณ สิบห้า เข้าไปถูกไหมครับ มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบห้า ไมโครคูลอม อันนี้คือประจุที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ ห้า ไมโครฟารัดนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาถอดแบตเตอรี่ออกแล้วเอาตัวเก็บประจุทั้งสองมาต่อกันให้ครบวงจร ซึ่งหน้าตาจะประมาณนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วก็แบบนี้ พี่อาจจะวาดรูปเอียงนิดนึงนะครับซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็คือสมมติว่าเป็นตัวเก็บประจุที่เป็นสองไมโครฟารัดแล้วกันและด้านขวาเป็นห้าไมโครฟารัด สิ่งต่อมาที่น้องต้องดูให้ออกครับคือแล้วการต่อแบบนี้ผลของมันคืออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดการถ่ายเทประจุถูกไหมครับก็คือประจุที่อยู่ในสองกับที่อยู่ในห้าเนี่ยมันจะถ่ายเทซึ่งกันและกันคำถามคือแล้วมันจะถ่ายเทจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นล่ะเพราะมันต้องมีจุดจบถูกไหมครับเหมือนยกตัวอย่างเหตุการณ์ง่ายๆพี่บอกว่าพี่มีน้ำสองถังแล้วพี่เอาท่อเชื่อมระหว่างกันถูกป่ะน้ำมันก็จะไหลไปไหลมาไหลไปไหลมาถูกป่ะแต่คำถามคือน้ำมันจะหยุดไหลเมื่อไหร่ล่ะ เราจะได้ว่ามันจะหยุดไหลเมื่อความต่างศักย์ฟังดีๆนะความต่างศักย์บนตัวเก็บประจุแต่ละตัวมีค่าเท่ากันโอเคไหมครับอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยซึ่งถามว่าใช่สองโวลต์กับสิบห้าโวลต์หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่เนาะเพราะว่าสิบสองโวลต์สิบห้าโวลต์เนี่ยมันคือแบตเตอรี่ภายนอกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราเลยจะได้ว่าอันนี้คือเงื่อนไขข้อแรกของการที่มันมีประจุถ่ายเทซึ่งกันและกันนะครับก็คือเราจะได้ว่า ความต่างศักย์ของประจุสองไมโครฟารัดกับความต่างศักย์ของประจุห้าไมโครฟารัดหลังจากถ่ายเทไปเรียบร้อยมันจะมีค่าเท่ากันน้องคนอาจจะงงคำว่าถ่ายเทนะครับสิ่งต่อมาที่ต้องโฟกัสต่อมาในการถ่ายเทเนี่ยเราจะได้ว่าตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีประจุอยู่ถูกป่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างข้อนี้เราคิดออกมาเรียบร้อยแล้วว่าก่อนที่เราจะเอาตัวเก็บประจุสองไมโครฟารัดกับห้าไมโครฟารัดเนี่ยมาต่อกันนะครับตัวเก็บประจุสองไมโครฟารัดเนี่ยมีประจุบรรจุอยู่ภายในนะครับเท่ากับยี่สิบสี่ไมโครคูลอมถูกปะ และประจุห้าไมโครฟารัดมีเจ็ดสิบห้าถูกไหมครับเราก็จะได้ว่าโอเคเรารู้แหละว่ามันจะเกิดการถ่ายเทขึ้นพูดง่ายๆคือประจุเจ็ดสิบห้าอาจจะลดลงก็คือไปเพิ่มให้กับยี่สิบสี่หรือยี่สิบสี่อาจจะลดลงไปเพิ่มให้กับเจ็ดสิบห้าก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ครับถึงแม้มันจะมีการถ่ายเทยังไงก็ตามถูกป่ะแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือสุดท้ายแล้วผลรวมของประจุในตัวเก็บประจุทั้งสองยังคงต้องเท่ากับยี่สิบสี่บวกด้วยเจ็ดสิบห้าอยู่ตรงนี้ทันทีไหมครับอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับเลยเป็นเงื่อนไขข้อที่สองครับเราเลยจะได้ว่าผลรวมของประจุก่อนถ่ายเทกับหลังถ่ายเทอันนี้เป็นผลรวมนะจะต้องเท่ากันเห็นไหมครับก็คือจะได้เป็นผลรวมของประจุก่อนถ่ายเทและหลังถ่ายเทจะต้องเท่ากัน ที่เขียนแบบนี้เวลาเขียนกันก็คือความหมายก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นนะครับซึ่งในข้อนี้คืออะไรครับซึ่งในข้อนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าประจุมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกป่ะที่เขียนลงไปนะครับก็จะได้ว่าก่อนก็คือยี่สิบสี่ไมโครคูลอมกับเจ็ดสิบห้าไมโครคูลอมนั่นเองตามพี่ทันไหมครับ เราใช้สองเงื่อนไขนี้แหละครับในการแก้สมการของเราโอเคไหม ดังนั้นเรามาค่อยๆแก้สมการนะครับเริ่มจากสมการที่สองก่อนละกันสมการที่สองก็คือเงื่อนไขของผลรวมของประจุก่อนถ่ายเทกับหลังถ่ายเทจะต้องเท่ากันถูกป่ะพี่ก็เลยจะได้ว่าก่อนถ่ายเทก็ยี่สิบสี่บวกเจ็ดสิบห้าได้เลยนะครับบวกกันได้เลยเนาะ ที่วงเล็บสิบกำลังลบหกนะครับเพื่อแปลงไมโครนะครับอย่าอย่าลืมเนาะตรงนี้ก็คือมันมีเรื่องหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริงๆไม่ใส่ก็ได้แหละแต่มันต้องคิดไว้ในใจนะครับว่ามันเป็นไมโครนะจะเท่ากับหลังถ่ายเทคำถามรู้หรือเปล่าว่าหลังถ่ายเทมีค่าของประจุเป็นเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ถูกป่ะไม่เป็นไรก็ติดไว้ก่อนก็จะเป็น คิว สอง แดดบวกด้วย คิว ห้า แดดนั่นเองโอเคไหมครับ โอเคเราก็เลยจะได้ว่าตรงนี้เราคิดเลขกันอย่างรวดเร็วนะครับมันจะได้เป็นเก้าสิบเก้า โอเคไหมก็ติดเป็นสมการที่หนึ่งเอาไว้คราวนี้เราย้อนกลับมาดูในกรณีที่ความต่างศักย์หลังถ่ายเทจะต้องเท่ากันถูกไหมครับคำถามคือแล้วความต่างศักย์คือเท่าไหร่ล่ะ เราก็จะย้อนกลับมาที่สูตรนี้ครับเนี่ยคือข้อดีของฟิสิกส์เนาะคือเราไม่ต้องจำสูตรเยอะแต่ปัญหาของมันคือเวลาไม่จำสูตรเยอะครับมันก็จะมีปัญหาว่าแล้วเราใช้สูตรนี้เวลามองลักษณะแบบไหนเพราะสูตรมันสูตรเดียวกันถูกป่ะแต่การแทนค่ามันจะไม่เหมือนกันอันนี้น้องต้องระวังดีๆนะครับพี่เลยจะได้ว่าจากตรงนี้ Q เท่ากับ ซี วี แต่เราอยากรู้ V ถูกป่ะเราก็เปลี่ยนให้มันเป็น V เท่ากับ Q ส่วน C ได้ถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้คือตอนหลังถ่ายเทสังเกตมีแดดถูกป่ะถ้าเป็นแดดต้องเป็นหลังถ่ายเทนะครับแต่เราจะได้ว่าค่า C หรือว่าค่าความจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีค่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้จะมีการถ่ายเทหรือไม่ถ่ายเทก็ตามโอเคป่ะพี่เลยจะได้ว่า คิว สอง แดด นะครับ หารด้วย ซี สอง จะเท่ากับ คิว ห้า แดดหารด้วย ซี ห้า เร็วไปไหมเอ่ยตรงนี้ ขออนุญาต move ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคขออนุญาต move ตรงนี้นิดนึงไว้ตรงนี้แล้วกันไว้ข้างๆพี่ตรงนี้พอดีที่มันค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยจะได้ว่าอะไรเราเลยจะได้ว่าเรารู้ค่าของค่าความจุของสองกับห้าอยู่แล้วถูกไหมครับก็เลยจะได้ว่านี้คือสองคูณสิบกำลังลบหก และอันนี้ก็คือห้าคูณสิบกำลังลบหกนั่นเองก็ตัดเลขโชะโชะเราจะได้ออกมาว่า ห้า คิว สอง แดด ส่วนด้วยสอง จะเท่ากับ คิว ห้า แดดถูกไหมครับใช่ปะ เราเลยจะได้ว่าสิ่งต่อมาก็คือเราต้องแก้สมการโดยเรามีสองสมการครับคือสมการนี้ กับสมการนี้ถูกปะในการที่เราจะแก้สมการนะครับอ่ะมาช่วยกันแก้แต่ก่อนจะแก้สมการเราต้องมีจุดหมายนิดนึงก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำคืออะไรถูกปะสิ่งที่เราต้องการข้อนี้เนี่ยเขาค่อนข้างใจร้ายเลยคือเขาอยากรู้ว่าผลต่างของประจุที่อยู่ในตัวเก็บประจุทั้งสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วเนี่ยเราต้องหาให้เจอถูกปะว่าแล้วประจุที่ถ่ายเทเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีประจุเป็นเท่าไหร่บ้างคือไม่สามารถที่จะว่ามองแล้วสามารถตอบได้เลยแต่เราต้องหามาให้เจอเลยครับว่าประจุ คิว สอง แดดกับ คิว ห้า แดดเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีตัวเลือกและเราต้องแก้สมการครับโอเคงั้นเรามาแก้สมการกัน เราก็เลยจะได้ว่าไงครับเราก็เลยจะได้ว่าพี่แก้สมการพี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับพี่เริ่มแก้สมการจากตรงนี้ครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยขอนิดนึงเนาะมันจะเป็น สองจุดห้า คิว สอง แดดจะเท่ากับ คิว ห้า เขียนแบบนี้น้องน่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะครับอ่ะหดหดหัวนิดนึงโอเคไหมครับ อ่ะโอเคเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคเลื่อนแบบนี้แล้วกันนะครับเราจะได้พอเห็นภาพเนาะดังนั้นเราจะแก้สมการกันขั้นแรกเลยครับพี่ก็แทนตัวแปรเข้าไปเลยนะใช้สีเขียวนะครับก็จะได้เก้าสิบเก้าคูณสิบกำลังลบหกจะเท่ากับ เท่าไหร่ จะเท่ากับ Q สอง แดดเหมือนเดิม แต่ว่าพี่อะครับจะแทนค่าตรงนี้ลงไปก็คือแทนค่า คิว ห้า ลงไปถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นบวก สองจุดห้า คิว สอง แดด อ่าซึ่งจะได้ว่าหนึ่งบวก สองจุดห้า ก็คือเป็น สามจุดห้า ถูกไหมครับ หรือว่า เจ็ดส่วนสอง คิว สอง แดดเท่ากับ เก้าสิบเก้า คูณ สิบกำลังลบหก ถูกปะ ดังนั้นเราจะได้ค่าของ คิว สอง มาเรียบร้อยแล้วครับว่า คิว สอง ของเราเดียวๆเนี่ยนะครับก็คือตอนหลังถ่ายเทเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่ เก้าสิบเก้า คูณ สอง หารด้วย เจ็ด คูณ สิบกำลังลบหก คูลอมตัวแรกมาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ใช่คำตอบนะเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ก็คือประจุหลังถ่ายเทแล้วนะครับแต่คราวนี้เรามาดูค่ากันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือพี่ยังไม่ยังไม่ตัดเลขให้มันเป็นทศนิยมนะยังไม่ได้ตัดเลขให้มันเป็นคำตอบเพราะสุดท้ายต้องเอามาหาผลต่างกันก่อนเพราะเขาถามว่าผลต่างของประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่เราลองมาหาค่าเราจะได้รู้ถูกป่าวว่าประจุที่อยู่บนตัวเก็บประจุสองเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับซึ่งก็จะได้ว่าอันนี้นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดถูกป่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ดเหลือสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดประมาณยี่สิบแปดไมโครคูลอมก็คือจากยี่สิบสี่กลายไปเป็นตรงนี้คือประมาณยี่สิบแปดไมโครคูลอมแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแทนย้อนกลับไปเลยได้นะครับในการหา คิว ห้า ว่า คิว ห้า เป็นเท่าไหร่นะแต่พี่ขอแทนในสมการตัวนี้ดีกว่านะครับแทนสมการตัวนี้ดีกว่าโอเคป่ะซึ่งจะได้ว่าอะไรครับซึ่งจะได้ว่าจากสมการนี้นะครับจากสมการที่พี่ไฮไลท์สีส้มๆเนี่ย โอเคป่ะเราจะหาค่าของ คิว ห้า นะครับเราก็เลยจะได้ว่า คิว ห้า ของเราเนี่ยแดดนะครับมันจะมีค่าเท่ากับห้าส่วนสองแล้วก็คูณ คิว สอง ก็คือเก้าสิบเก้าคูณสองหารเจ็ด แล้วก็คูณด้วยสิบกำลังลบหกถูกไหมเอ่ยนะครับเราเห็นว่าห้า สองตัดกันถูกไหมครับก็จะเหลือกลายเป็น เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับห้าส่วนเจ็ดคูณเก้าสิบเก้าคูณสิบกำลังลบหกคูลอมนั่นเองได้มาเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวว่าประจุหลังถ่ายเทเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่สุดท้ายสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไร สิ่งที่เราอยากรู้ wanted สิ่งที่เราอยากรู้คือผลต่างของประจุในตัวเก็บประจุแต่ละตัวถูกไหมครับพี่ก็เลยจะได้ว่ามันคือ คิว ห้า แดดลบ คิว สอง แดดหรือว่าจะเป็น คิว สอง แดดลบ คิว ห้า แดดก็ได้นะครับเพราะอันนี้เรายังไม่ค่อยรู้ถูกป่าว่าใครเยอะกันแต่นี้พี่แอบรู้อยู่แล้วว่า คิว ห้า แดดเนี่ยมันเยอะกว่า คิว สอง เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราไปคำนวณมาว่าตรงนี้มันจะมีเป็นยี่สิบแปดยังไงอันนี้ก็คือต้องประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแน่ๆถูกไหมครับพี่ก็เลยพอเห็นแล้วว่าสุดท้ายหลังถ่ายเทเนี่ยยังไงตัวเก็บประจุห้าไมโครฟารัดเนี่ยก็ต้องมีประจุสะสมอยู่มากกว่าสองไมโครฟารัดแน่ๆโอเคไหมครับ ดังนั้นมันก็เลยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าส่วนเจ็ด ลบด้วยสองส่วนเจ็ดแล้วทั้งหมดคูณกับเก้าสิบเก้าคูณสิบกำลังลบหกโอเคไหมครับตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่พี่เห็นก็คือพี่เห็นตัวร่วมถูกป่ะว่าเก้าสิบเก้ากับสิบกำลังลบหกมันเป็นตัวร่วมของทั้งสองกรณีเลยพี่ก็เลยดึงออกมาข้างนอกโอเคไหมครับจะได้ว่าไงจะได้ว่าก้อนนี้นะครับ มันจะกลายเป็นสามส่วนเจ็ด สิ่งที่พี่แนะนำน้องเลยนะครับก็คือน้องเนี่ยต้องพยายามเหมือนกับคิดเลขตอนสุดท้ายทีเดียวคืออย่าพยายามไปคิดเป็นทศนิยมก่อนก่อนที่จะไปคำนวณตอนสุดท้ายเพราะอยากจะให้สังเกตสิ่งที่พี่ทำก็คือพี่ติดเศษส่วนไว้เลยเห็นปะเพราะสุดท้ายการติดเศษส่วนไว้และการคำนวณสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้ค่าของมันเนี่ยผิดพลาดน้อยกว่าการที่น้องไปประมาณค่าตั้งแต่แรกไปประมาณค่าไอ้ตัวนี้ไปประมาณค่าไอ้ตัวนี้ค่ามันมีโอกาสที่จะเพี้ยนได้โอเคไหมครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจะรู้ถูกปะก็คือ คิว ห้า ลบด้วย คิว สอง แดดนะครับมันจะมีค่าเท่ากับสามส่วนเจ็ดคูณเก้าสิบเก้าคูณสิบกำลังลบหกคูลอม ได้เวลาคิดเลขกันจริงๆแล้วครับก็จะได้ว่าเราก็เอาสามไปคูณเก้าสิบเก้าก่อนเพราะเท่าที่พี่ดูมันตัดเลขอะไรกันไม่ได้เลยนะครับดังนั้นมาช่วยกัน เก้าสิบเก้าคูณสามมันจะได้เป็นเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดก็คือสองร้อยเก้าสิบเจ็ดป่ะโอเคไหมครับก็จะได้ว่าอันนี้กับอันนี้มันจะเป็นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดสุดท้ายสองร้อยเก้าสิบเจ็ดหารด้วยเจ็ดเลยครับ โอเคป่ะก็จะได้เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเขาบอกว่าตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราต้องคิดถึงตำแหน่งที่สามนะครับยี่สิบแปดเนาะแล้วก็หนึ่ง เจ็ดถูกไหมครับก็จะได้เป็นเจ็ด สอง สิบสี่ถูกป่ะเหลือสามใส่จุดเติมศูนย์ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือสองก็คือ เอ่อเจ็ด สอง สิบสี่อีกรอบหนึ่งนะครับ สิบสี่คือเหลือหกโอเคไหมครับก็จะได้ว่าหลักสุดท้ายที่ต้องคิดก็คือเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกก็คือประมาณ สี่สิบสองจุดสี่สองแปด โอเคไหมเราก็ต้องดูเลขแปดแล้วก็ปัดขึ้นก็คือจะกลายเป็น สี่สิบสองจุดสี่สาม นั่นเองนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ สี่สิบสองจุดสี่สาม เอ่อคูณสิบกำลังลบหกคูลอมนั่นเองอันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของเรานะครับ สิ่งที่พี่อยากจะให้น้องได้จากข้อนี้อีกอย่างก็คือสิ่งสำคัญเลยคือพี่จะบอกเสมอเลยว่าสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะสอบในระบบของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันชื่อว่าระบบ TCAS เนี่ยเขาไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขในการเอาไปใช้ในห้องสอบดังนั้นสิ่งที่น้องจะเห็นก็คือพี่จะคิดทุกอย่างด้วยมือไปพร้อมๆกับน้องนะครับและพี่ก็อยากให้น้องทำแบบนี้ด้วยเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเนี่ยที่น้องเข้าสอบแล้วน้องกดเครื่องคิดเลขจนน้องเคยชินนะครับมันจะทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถคิดเลขได้ถูกต้องหรือว่าแม่นยำคืออาจจะคิดเลขเป็นแหละแต่อาจจะมีความผิดพลาดค่อนข้างง่ายมันทำให้น้องเสียคะแนนโดยง่ายเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาตรวจแค่คำตอบสุดท้ายนะครับโอเคนั้นข้อนี้จริงๆไม่ได้ยากเนาะแต่ว่ามันแค่แก้สมการแบบเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าพี่เชื่อว่าน้องหลายๆคนถ้าเกิดค่อยๆฟังน่าจะเข้าใจนะครับดังนั้นเวลาทำอะไรทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโอเคครับวันนี้ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับฟิสิกส์วันละข้อวันนี้ถ้าน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วไว้เจอกันครั้งหน้ากับฟิสิกส์วันละข้อครับ